ทีนี้ปัญหาอันสูงสุดก็คือปัญหาเรื่องความทุกข์ ความทุกข์ก็เป็นสิ่งที่มีเหตุมีปัจจัยนั่นเราจึงมีหวัง ที่จะทำลายความทุกข์นั้นเสียด้วยการศึกษาเหตุและปัจจัยของความทุกข์ให้เพียงพอแล้วตัดต้นเหตุอันนั้นเสีย หรือว่าสามารถที่จะ จัดจะทำไม่ให้เหตุไม่ให้ปัจจัยนั้นเกิดขึ้นมาได้อีกความทุกข์ก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นมาได้อีกเราก็ดับทุกข์ได้ เพราะเรามีปัญญามีความรู้เรื่องสิ่งทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยและเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยดังที่กล่าวแล้วนี้ก็เป็นข้อหนึ่ง เนื่องกันมาจากข้อที่สอง ข้อแรกที่สุดว่า ให้เดินสายกลาง ข้อที่สองว่าต้องเดินเอง ข้อที่สามว่า จัดการกับเหตุปัจจัยให้ถูกต้อง ที่นี่ ถ้าจะดู ต่อไปอีก คือดูถึงตัวโอวาทที่เป็นคำพูดคำสอน ว่าได้ตรัสว่าอย่างไรแล้วเราก็ตอบได้ว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอย่าทำความชั่วให้ทำความดีแล้วทำจิต ให้บริสุทธิ์ เป็นสามข้อด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งทุกคนรู้จักกันดีแล้วว่าทั้งสามข้อนี้ เป็นโอวาทปาติโมกข์ เป็นประมวลแห่งคำสอนทั้งหมดในพระพุทธศาสนาด้วยเหมือนกัน โดยภาษาบาลีนั้นว่าสัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่กระทำซึ่งบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปันนังการทำจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง สามอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอให้สนใจในคำว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ซึ่งหมายความว่าพระพุทธเจ้ามีมาก และพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างนี้ คือสอนไม่ให้ทำความชั่วแต่สอนให้ทำความดีและให้ทำจิตให้บริสุทธิ์ โอวาทที่ สอนให้ทำชั่วให้ทำดีนี่เป็นของเก่า เก่าแก่ก่อนพระพุทธเจ้า จะผิดแปลกแตกต่างกันบ้างก็มีก็ส่วนคำอธิบายปลีกย่อย แต่โดยหลักใหญ่แล้วสอนเหมือนเหมือนกันมาทั้งนั้นตั้งแต่โบราณกาลซึ่งบอกไม่ได้ ว่านานมาแล้วเท่าไร ดังนั้นที่แปลกออกไปที่เป็นของพระพุทธเจ้าแท้ก็ตรงที่ว่าทำจิตให้บริสุทธิ์ ถึงแม้คำว่าทำว่าทำจิตให้บริสุทธิ์นี่ก็เหมือนกันคำว่าคำว่าบริสุทธิ์มีหลายความหมาย คำว่าบริสุทธิ์ตามความหมายของลัทธิศาสนาอื่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง คำว่าบริสุทธิ์ตามความหมายของพุทธศาสนาก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เราจะต้องระมัดระวังจะต้องศึกษาให้เข้าใจโดยถ่องแท้ อย่าได้ไปเข้าใจง่ายๆว่าถ้าเรียกว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วมันจะเหมือนกันไปหมดมันเหมือนกันแต่ตัวหนังสือเท่านั้น ส่วนตัวจริงหรือความหมายนั้นหาได้เหมือนกันไม่ เราจะต้องศึกษาคำว่าบริสุทธิ์ให้ถูกต้องว่าตามหลักแห่งพระพุทธศาสนานั้นเป็นอย่างไร ข้อนี้เป็นการง่าย โดยศึกษา ไต่มาตามลำดับจากคำว่าชั่วจนถึงคำว่าดี และจนถึงคำว่าบริสุทธิ์ คำว่าชั่วก็รู้กันอยู่ทุกคนแล้วว่าคือสิ่งที่ใครๆก็ไม่ปรารถนา และพากันประณาม นี้เรียกว่าชั่ว เป็นอันว่ายุติต้องกันไปหมดว่าไม่มีใครปรารถนาและรังเกียจและสอนให้เว้น ที่มาถึงความดีก็เหมือนคล้ายๆกันอีกตรงที่ว่าใครๆก็ต้องการความดีสอนให้ทำดี ทีนี้ก็ปัญหาก็มีว่าเมื่อทำดีแล้วยังไม่พออีกหรือ ทำดีถึงที่สุดทำดีมากถึงที่สุดแล้วยังไม่พออีกหรืออย่างไรจึงจะต้องมีคำสอนข้อที่สาม คำสอนข้อที่สามจึงแปลกประหลาดที่สุดตรงที่ว่ามันเหนือความดีไปอีกมันยิ่งไปกว่าความดีไปอีกแล้วมันคืออะไร ก็ให้ลองสนใจดูเองบ้าง เมื่อทำดีถึงที่สุดแล้วเรื่องยังไม่จบอย่างนี้มันหมายความว่าอย่างไรกัน ทำไมจะต้องไปสอนว่าให้ทำจิตให้บริสุทธิ์อีกเล่า ที่เป็นเหตุผลสำคัญ หรือเป็นปัญหาสำคัญนั่นมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าจิตไม่บริสุทธิ์แล้วความดีนั่นแหละ จะเกิดเป็นปัญหาขึ้นมา ซึ่งจะทำให้ความทุกข์เกิดขึ้น คือคนไปโง่ไปหลงไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องความดี มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาทางหนึ่งคือจะเป็นทุกข์ทันที เพราะความดีที่ตนยึดมั่นถือมั่นนั่น ส่วนทำจิตให้บริสุทธิ์นั่นก็คือ ให้ความดีก็เป็นเรื่องของความดี เราจะเกี่ยวข้องหรือใช้สอยความดีอย่างไรก็ทำไปโดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เรียกว่าจิตบริสุทธิ์ จิตไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรียกว่าความดี การไปยึดถือมั่นไปยึดมั่นถือมั่นนั่นมันคือตัวกิเลสตัณหา ท่านตัวกิเลสตัณหานั้นแม้จะไปยึดในความดีมันก็จะต้องเป็นทุกข์อย่างดี จนเรากล่าวได้ว่าคนดีก็เป็นทุกข์ไปตามประสาคนดี คนมีบุญก็ต้องมีความทุกข์ไปตามประสาคนมีบุญ คนที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเท่านั้นที่จะไม่เป็นทุกข์เลย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนคำสอนข้อที่สามนี้ ว่าทำจิตให้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นคำสอนที่สูงไปกว่าการสอนให้ทำดี นั่นจึงเกิดเป็นคำสอนขึ้นมาถึงสามข้อ ความชั่วและความดีนั่นเป็นสิ่งที่ เป็นเป็นเป็นที่ตั้งของความยึดมั่นถือมั่น ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจฟังสักหน่อยในตอนนี้ ที่ว่าทั้งความชั่วและความดีทั้งสองอย่างนี้เป็นที่ตั้ง แห่งความยึดมั่นถือมั่น ความชั่วนั่นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นในทางที่จะไม่เอา ในทางที่จะเกลียดในทางที่จะกลัวในทางที่จะก่อให้เกิดความรู้สึกว่า ตนไม่ปลอดภัย ดังนั้นความยึดมั่นในความชั่วก็เป็นความทุกข์แก่จิตใจได้แบบหนึ่ง คือเป็นไปในทางให้เกลียดให้กลัว สำหรับความยึดมั่นในความดีนั่นเป็นเหตุให้หลงไหลให้รักให้ต้องการให้พัวพันให้มัวเมา ดังนั้นมันก็เป็นความทุกข์ไปอีกแบบหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างเจาะจงที่สุดก็เห็นได้ว่าในโลกนี้มันมีสิ่งที่เราไม่รักไม่ชอบ มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์เพราะเราไม่รักไม่ชอบ และมีพวกหนึ่งที่มันเป็นที่ตั้งแห่งความรักความชอบมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์เพราะความรักความชอบ ทั้งสองอย่างจึงเป็นของที่ยึดมั่นไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้น จึงต้องทำจิตให้รู้จักปล่อยวางให้เป็นจิตว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นจิตที่บริสุทธิ์ก็คือจิตที่ว่างจากกิเลสว่างจากความยึดมั่นถือมั่น มันจึงไม่เกี่ยวกับดีหรือชั่วเพราะมันปล่อยไปแล้วทั้งดีทั้งชั่ว จึงเป็นจิตที่เป็นอิสระ ไม่มีความทุกข์ เพราะไม่ได้แบกไม่ได้หามไม่ได้ยึดไม่ได้ถือไม่ได้กุมอะไรไว้ ตัวอย่างง่ายๆเรื่องแบกหามแล้วก็ต้องเป็นทุกข์นี่ ก็เหมือนอย่างว่าถ้าเราจะแบกหามก้อนอิฐก้อนหินมันก็หนัก เราจะแบกหามเงินทองเพชรพลอยมันก็หนักอีกนั่นเอง มันสู้วางไว้ข้างๆเท้านี้ไม่ได้อย่าเอามาแบกมาหามไว้ไม่ว่าจะเป็นก้อนอิฐก้อนหินหรือจะเป็นเงินทองเพชรพลอย นั้นความที่วางเสียไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่ก็ใช้มันไปตามที่ควรที่ถูกนั้นจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เราไม่แบกทูลเงินทองเพชรพลอยไว้บนหัวเราวางไว้ที่เท้าหมายความว่าเราใช้สอยมัน โดยไม่ต้องมีความยึดมั่นถือมั่น จึงได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นๆและตัวเองก็ไม่เป็นทุกข์ คนโง่ๆเข้าใจความข้อนี้ผิดเข้าใจไปว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้เอาสิ่งเหล่านี้ไปทิ้งทะเลเสีย ไปเผาไฟเสียไปทำลายเสียหรือไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เลย นี่เป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าด้วยความโง่ของเขาเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ตรงที่ว่า อย่าเอามาบรรทุกไว้ในจิตใจ จงปล่อยมันไปตามธรรมชาติของมันแล้วก็จัดการกับมันตามที่เราต้องการอย่างไรด้วยจิตใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นนั้น สิ่งเหล่านั้นไปยึดมั่นเข้าเมื่อไรมันก็จะกัดเรามันจะทำอันตรายเรา แต่ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็กลายเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์ของเรา มันกลับกันอยู่กับความเข้าใจของคนทั่วไปในลักษณะอย่างนี้เอง คนจึงถือเอาธรรมะข้อนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนไม่ได้ ยังเป็นหมันอยู่ในที่ที่ที่ทั่วทั่วไป แล้วจะไปโทษใคร จะไปโทษพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้จะไปโทษพระธรรมก็ไม่ได้ จะไปโทษพระสงฆ์ก็ไม่ได้ มันต้องโทษคน ที่โง่มากเกินไปจนไม่รู้จักถือเอาแก่นสารของ ธรรมะเหล่านี้ นี่ก็ควรจะถือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะสะสางกันในวันเช่นวันนี้คือวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา เพราะเหตุว่าข้อความที่กล่าวนี้เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานั่นเอง คือเรื่องจิตว่างจากความยึดมั่นถือมั่นว่างจากกิเลสตัณหา ว่างจากการยึดการแบกการถือการทูลอะไรต่างๆ แล้วเป็นจิตที่อิสระและบริสุทธิ์ไม่มีความทุกข์เลย เรียกว่าเป็นคำสอนที่ระบุไว้ชัดเป็นตัวหนังสือเป็นคำพูด ว่า ไม่ให้ทำชั่วให้ทำความดี และให้ทำจิตให้บริสุทธิ์ปราศจากความยึดมั่นในความชั่วและความดี สรุปความทีหนึ่งว่าอย่ายึดมั่นเพื่อโกรธอย่ายึดมั่นเพื่อรัก นี้เรียกว่ามีจิตบริสุทธิ์ไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าไปยึดมั่นจนโกรธจนเกลียดจนกลัวจนรำคาญ ในสิ่งที่ไม่ต้องการก็เรียกว่ายึดมั่นความชั่ว ถ้าไปยึดมั่น ในสิ่งที่ทำให้เกิดความรักความดีใจความหวงแหนความอิจฉาริษยา เหล่านี้ก็เรียกว่ายึดมั่นในความดี ก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ จิตจะต้องอยู่ในลักษณะที่ไม่ยึดมั่นสิ่งเหล่านี้ไว้โดยความเป็นของตน และไม่ยึดตัวเองว่าเป็นตัวตนด้วย ก็เรียกว่าจิตนั้นบริสุทธิ์แล้ว ไม่มีความทุกข์เลย มีสติปัญญาสามารถที่จะจัดจะทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการที่เกี่ยวข้องอยู่กับตนนั้นให้เป็นไปแต่ในทางที่ไม่เป็นทุกข์ นี่คือประโยชน์และคำสอน นี่คือประโยชน์ของคำสอนข้อนี้